สวัสดีครับ ผมจากร้านหมวกกันน็อก Bell HelmetshopBKK นะครับ และตอนนี้พี่ๆอยู่กับหมวกกันน็อกเต็มใบทรงคลาสสิก Bell BULLITT CARBON หมวกกันน็อกเต็มใบที่ตอบโจทย์ความเป็น High Modern Classic ผลิตด้วยวัสดุสุดแข็งแรงคาร์บอนคอมโพสิตซึ่งจะทำให้ตัวหมวกน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงสูง มาพร้อมชิลใสที่สามารถเปิดปิดได้ และตัวชิลยังสามารถป้องกันแสง ยู วี และรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี ซับในผลิตจากหนังแท้ มีการเคลือบสาร anti bacteria ทำให้ไม่เกิดเชื้อราสะสม และตัวนวมยังสามารถถอดซักได้ มาพร้อมสายรัดคางแบบดีดีลิงเป็นสายรัดคางที่ปลอดภัยและแข็งแรง พร้อมกับรองรับการใส่บลูทูธในตัว ตัวหมวกผ่านการรับรองมาตรฐานจากตัวของ ดี โอ ที อี ซี อี และมอกแข็งแรงและปลอดภัยระดับโลก Bell BULLITT CARBON หาซื้อได้แล้วที่ HelmetshopBKK